รองประธานบริษัท YLG Bullion International นะฮะคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับราคาทองคำทำไมขึ้นไปแล้วอ่อนตัวลงมาอีกครับ
คือหลักๆน่าจะมาจากข่าว อี ซี บี ที่ปล่อยกู้ สี่จุดแปดเก้า แสนล้านยูโรนะคะ
อืมครับ
ปล่อยให้ ห้าร้อยยี่สิบสาม แบงก์เนี่ยกู้ไปเพื่อที่จะปรับสภาพคล่องภายในโซนยุโรปก็คืออาจจะมีการรับข่าวดีในระยะสั้นพอรับข่าวอันนี้ยูโรแข็งทองคำก็ปรับตัวตามยูโรขึ้นมาจะเห็นได้ว่าไปเบรกแนวต้านที่พัน หกร้อยยี่สิบแถวนั้นนะคะแล้วก็สามารถขึ้นไปยืนอยู่เหนือพัน
อืม
หกร้อยสี่สิบสองแต่อันนั้นเป็นแนวต้านที่สองก็ไม่สามารถผ่านตรงนั้นได้ก็มีการเทกำไรระยะสั้นลงมาแต่วันนี้เนี่ยเทรนด์ของตลาดกลับมองว่าน่าจะเป็นเทรนด์ขาลงนะคะ
อืมนะฮะ
ค่ะ
อ๋อยังมองเป็นเทรนขาลงแล้วลงนี่จะลงถึงแค่ไหนอย่างไรครับคุณพวรรณ
ต้องดูว่าเมื่อวานนี้พยายาม test พันหกร้อยห้าหลายรอบแล้วก็ไม่ผ่าน
อืม
ต้องดูว่าวันนี้มีความสามารถที่จะผ่านตรงนี้ได้ไหมถ้าผ่านไม่ได้ก็อาจจะปรับขึ้นมาแนวต้านอีกครั้งหนึ่งที่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์กับ Choice out อันนี้วันนี้น่าจะเป็นวัน sideway เพราะจริงๆแล้วการ inject เม็ดเงินเข้ามาในตลาด ห้าจุดแปด สี่จุดแปดเก้า ล้านแสนล้านยูโรเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นการ inject เงินใหญ่ที่สุดในรอบ สิบสาม ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
แต่เหมือนมันไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดนะคะเพราะว่า
อืม
หลักๆแล้วเนี่ยจริงอยู่สภาพคล่องของของตลาดยุโรปเนี่ยการกู้ดอลลาร์กันเนี่ยค่อนข้างฝืดก็เอาเข้าไปในระบบจริงแต่มันไม่ตอบโจทย์เพราะว่า แต่ละประเทศมีเสถียรภาพที่ดีไม่พอจำเป็นที่จะต้องเอาเงินเข้ามาเนี่ย ใช้ในในระบบการเงินการคลังของแต่ละประเทศการเอาเงินเข้าไปที่โซนพาณิชย์ก็เหมือนจะไปทำให้ระบบสภาพคล่องของธุรกิจดีขึ้นแต่การคลังการเงินการคลังในของแต่ละประเทศก็ยังมีปัญหาเพราะเดบของ อิตาลีที่จะถึงภายในต้นปีมกราเนี่ย
อืม
มันจะมา หนึ่งจุดห้า แสนล้านซึ่งยังหา
โอ้โห
ยังหา ยังหาที่จบไม่ได้ว่าจะจบกันด้วยลักษณะไหน
หาเงินมาจ่าย โอ้โห
มันไม่ใช่เฉพาะอิตาลีอย่างเดียวประเทศอื่นๆในโซนยุโรปก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นอันนั้นเหมือนเหมือนกับว่าพอมีเงินเข้ามาในระบบมีการเฮระยะสั้นพักหนึ่งเราก็ยังกลับเข้ามาอยู่ในที่เดิมก็คือความความไม่เสถียรของที่ยุโรปยังมีอยู่
อื
นักลงทุนก็เลยทำเทขายกำไรระยะสั้นกันออกมาก่อนนะคะ
ม โอ้ครับคือเรียกว่าเอาตัวรอดต่างคนต่างเอาตัวรอดไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ก่อนคริสต์มาสปีใหม่ยังไงเอาเงินสดไว้ก่อนใช่ไหมฮะคุณพวรรณ
ใช่ค่ะ แล้วเหมือนกับการเอาเงินออกมายังไม่ได้ไปใช้ในจุดที่ควรควรจะใช้อะค่ะ ก็ต้องมองว่านโยบายการแก้ไขระยะยาวของการเงินการคลังของซีกยุโรปเนี่ยจะมีนโยบายที่แก้แก้เป็นระยะยาวไหมอะค่ะ
อืม อืมนะฮะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าแล้วค่าเงินยูโรเนี่ยอยู่แค่อ่าเนี่ยอ่าหนึ่งจุดสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
ค่ะเมื่อวานมีแข็งขึ้นมาพักหนึ่งอะค่ะมาถึงหนึ่งจุดสามสองกว่าอยู่ประมาณตอนช่วงที่ทองคำปรับขึ้นมาในในระดับเดียวกันนะคะ
อ่า อ๋อครับ โอ้สามสองกว่าเลย อืม
ค่ะ
นะฮะก็เรียกว่าเอ่อเงินยูโรก็พยายามจะวิ่งขึ้นเหมือนกันนะคุณพวรรณ
ก็พยายามค่ะแต่ก็ต้องหลักๆก็คงนักลงทุนก็คงต้องจับตามองว่าความเชื่อมั่นของการคลังของแต่ละประเทศเนี่ยมีนโยบายการรัดเข็มขัดยังไงการหาเงินเข้ามาชำระหนี้ที่จะถึงต้นปีหน้าเป็นยังไงถ้าหาจุดจบจุดจบของตัวนี้ได้เนี่ยทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่ โอ้ครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็คุณพวรรณจะมีข้อแนะนำบรรดานักลงทุนนะฮะบางท่านก็อาจจะติดยอดดอยทองคำอยู่บ้างบางท่านก็เพิ่งซื้อบางบางท่านก็เรียกว่ายังไม่แน่ใจว่าวันนี้จะซื้อจะขายดีเอ่อคุณพวรรณจะแนะนำอย่างไรดีครับ
คืออย่างที่บอกคือวันนี้เรามองที่แนวต้านเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถึงแถว ยี่สิบ ยี่สิบ เศษตรงนั้นถ้าไม่ได้ขาดทุนยังทำกำไรได้ให้ปล่อยออกไปก่อนแล้วลองมาซื้อที่ต่ำกว่านี้แต่ถ้านักลงทุนที่ถืออยู่แล้วตัวตัวนี้ขาดทุนอาจจะทยอยสะสมซื้อเพิ่มเพื่อเฉลี่ยต้นทุนเพราะว่าเรามองว่าต้นปีหน้าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นก็ยังมีอยู่หรือว่าถึงแม้กระทั่งถ้าจะมีการลงก็คิดว่าลงไม่ลึกอะค่ะ
อืมถ้าลงก็ลงไม่ลึกนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อช่วงนี้
แนวถ้าหลุดแนวแนวรับที่
อ่า
หนึ่งพันหกร้อยห้า ระดับต่อไปคือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ยังมองไม่ถึงโลเดิมของอาทิตย์ก่อนค่ะ
โอ้นะฮะครับ
ค่ะ
อ้าวก็เรียกว่าเอ่อราคาทองช่วงนี้นี่ก็เอ่อทรงตัวนะฮะ
ค่ะ
ทรงตัวเอ่อก่อนคริสต์มาสก่อนปีใหม่นี่คิดว่าจะมี movement ใหญ่ๆอะไรมาอีกไหมฮะ
ก็อย่างที่เห็นเมื่อวานนี้พอมี อี ซี บี inject เงินเข้าไปเกือบ ห้าแสนล้านก็ถือว่าเป็น movement ใหญ่ตัวหนึ่ง่
ใช
ซึ่งใครที่เคยติดดอยก็สามารถถอนออกมาได้ช่วงช่วงนั้นเหมือนกัน
โอ
แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยจะมีข่าวอะไรใหญ่ๆที่เข้ามาบูสต์ตลาดอีกไหมแล้วก็ข่าวเนี้ยมันจะมันจะมีความเสถียรของตลาดได้มากแค่ไหนเหมือนกับเมื่อวานนี้พอมีเงินเข้ามาก้อนใหญ่ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆแต่พอเข้ามาในในระบบแล้วทุกคนมันก็ไม่ตอบโจทย์ก็ยังคงกลับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
้ อืม อืมครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า แม่ผมก็นึกว่าเมื่อวานนี้โอ้โห อี ซี บี ให้เงินตั้งเกือบห้าแสนล้านยูโรนี่เยอะมากอะนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันมันมันน่าจะเด้งขึ้นแล้วเนี่ยกลับขึ้นไปได้หน่อยแล้วก็ร่วงลงมาเลยเนี่ย
ก็จากนักวิเคราะห์มีการออกมาว่ามันไม่ มันไม่ได้หมายถึงเสถียรภาพของการคลังการเงินจริงๆ เพราะว่าหนี้สินซึ่งยังมีกันอยู่ก็ยังไม่มีใครสามารถที่จะบอกว่าจะมาชำระหนี้ได้ไหม แล้วส่วนเงินก้อนที่อินเจ็คเข้ามาในระบบ เชื่อว่าทางพวกแบงก์พาณิชย์คงไม่กล้าเอาเอาเงินก้อนนี้เข้ามาซื้อบอนด์เพราะว่ายิ่งจะเป็นเหมือนการการติดบ่วงมีภาระหนี้มากขึ้น อันนี้เป็นหลักหนึ่งซึ่งมองว่าเงินเงินใหม่เข้ามาก็คงจะไปบูสต์ในในภาคธุรกิจซะมากกว่าที่จะเข้าทาง การเงินการคลังของแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นเขาถึงมองว่าตัวนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์จริงๆว่าจะจะช่วยเข้ามาแก้ไขปัญหาหนี้ของแต่ละประเทศยังไงค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เอาละครับก็เอ่อทางคุณพวรรณมีอะไรจะเอ่อแนะนำนักลงทุนในช่วงคริสต์มาสปีใหม่นี้ไหมครับ
คือถ้าถามดิฉันดิฉันก็ยังมองว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่เหมาะสมที่น่าจะทยอยสะสม แต่ไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะทยอยสะสม อาจจะลงไปซื้อสมมุติมีร้อยก็ทยอยทยอยซื้อทีละยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมนะฮะก็ช่วงนี้ก็สะสมนิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็รอปีหน้าขายเพราะดิฉันเชื่อว่าหลังกุมภามีนาทองคำก็จะปรับตัวขึ้น เนื่องจากว่านี้ใกล้ปิดใกล้ปิดทำการ เพราะฉะนั้นเหตุฟันใหญ่ๆก็คงจะไม่ได้เอาเงินเข้ามาระบบในระบบมากขึ้น มีแต่การทำเอ่อเชื่อว่ายิ่งปีหน้าไอ้ยิ่งอาทิตย์หน้ายิ่งจะเงียบมากกว่านี้
อืม
เพราะว่าหลังวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อเหตุฟันใหญ่ๆก็จะปิดทำการยาวไปเลยจนถึงปีหน้าค่ะ
อืมอืมอืมครับก็หยุดตั้งแต่คริสต์มาสไปถึงปีใหม่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ